เยอะขนาดนี้
อ่า
ก็ครั้งแรกในชีวิตสำหรับ fan con ตื่นเต้นมากๆอืม
อ่า ทำไมถึงจัด fan con ครั้งนี้ขึ้นมาแจ็คกี้
เพราะว่าจริงๆแจ็คกี้ตั้งใจให้ fan con ครั้งนี้เป็น fan con ที่ขอบคุณทุกๆคนที่ support แจ็คกี้มาตลอดตั้งแต่ตอนแจ็คกี้ออกมาเปิดบริษัท
อืม
ทำเองคนเดียวดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มี อี พี ศูนย์หนึ่งที่ชื่อว่า Who I Found ที่ปล่อยออกมาทั้งหมด สี่ เพลงก็จริงๆ
อืม
อยากจัดเพื่อที่จะขอบคุณกระแสตอบรับ ขอบคุณแรง support จากทุกๆคนครับ
ธีมของ fan con ครั้งนี้เป็นยังไงฮะแจ็คกี้
ธีมของ fan con ครั้งนี้ fan con ครั้งนี้ชื่อ The Sense of Feeling จริงๆ The Sense of Feeling นี้มันมีกิมมิคมาจาก จุดเริ่มต้นมันมาจาก อี พี ศูนย์สอง
อ่ะ
How I Feel ของแจ็คกี้ที่แจ็คกี้ อยากจะพูดถึง อารมณ์พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ที่แบบแจ็คกี้เคยเจอเคยผ่านเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็เลยกลายมาเป็น The Sense of Feeling เพราะว่ามันจะได้แบบมีความเชื่อมโยงกับ อี พี ที่สองที่แจ็คกี้กำลังทำอยู่ ที่จะปล่อยให้คนได้ฟังในอนาคตอันเร็วๆนี้ใช่ครับผม
ใส่หลากหลายเรื่องราวของแจ็คกี้เข้าไปเลยเหรอ
ใช่ใส่หลากหลายเรื่องราว แล้วก็ในคอนเสิร์ตนี้ยังมีจะมีกิมมิคของเรื่อง sense อีกด้วย เรานำห้า sense ทั้งหมดมาใช้เป็นกิมมิคในงานด้วยไม่ว่าจะเป็นรูป แสงสีต่างๆรส รสก็มีอาจจะมีอะไรให้กินนิดหน่อยในงานอ่ากลิ่น กลิ่นเรามีกลิ่นหอมๆในงานที่เขาจะค่อยๆเปิดแบบว่าให้ทุกคนแบบได้รับกลิ่นรู้สึกว่า relax สบายๆอบอุ่นอย่างเงี้ยในงานด้วยแล้วก็ เสียงก็คือเสียงร้องของพี่เองเสียงดนตรีต่างๆ สัมผัสก็คือทุกสัมผัสที่อบอุ่นที่แจ็คกี้จะนำไปหาทุกคน
ไม่ใช่อย่างรูปรสกลิ่นเสียงที่ที่เราเลือกมา
Production อ่า
ครับ
เราเลือกจากอะไรอะคะว่าอยากแบบเออรสชาติแบบนี้กลิ่นแบบนี้ให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เลือกจากอะไร
เออ
ก็เลือกจากที่ตัวเองชอบครับใช่ก็อย่างสมมุติว่าเรื่องกลิ่นอย่างเงี้ยแจ็คกี้ก็ไปผสมเองกับกับตัวเลยอะไรเงี้ย
อืม เออ
ก็คือจะเลือกกลิ่นที่มันจะไม่ฉุนเกิน แล้วก็เหมือนแบบว่าทุกคนน่าจะ
เป็นกลิ่นเฉพาะแจ็คกี้อย่างเงี้ยเหรอ
รับรับรู้ได้เออใช่เป็นกลิ่นเฉพาะอะไรเงี้ยก็รอดูว่ามันจะเข้ากับ mood กับโชว์กับเพลงต่างๆ ที่จะเปิดในคอนเสิร์ตยังไงบ้าง
นั่นแสดงว่าห้าสัมผัสนี้มัน sense ทั้งหมดนี้คือมาคือตัวตนของแจ็คกี้เลย
คือตัวตนของแจ็คกี้เลยครับ เราดูกันได้คิดว่าเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับการจัดคอนเสิร์ตเหมือนกัน ที่นำ sense ทั้งห้ามาให้ทุกคนได้แบบว่าได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับการดูคอนเสิร์ตไปพร้อมๆกัน
รูปรสกลิ่นเสียงอีกอันหนึ่งคืออะไรสัมผัสเงี้ยเหรออุ้ยสัมผัสอะไรอ่ะ
สัมผัส ก็นี่นี่ไงจับจับนู้นจับนี่นายเออ
จับอะไรอ่ะ
อันนี้
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
แสดงแสดงว่าคน แฟนๆจะได้มีโอกาสใกล้ชิดแจ็คกี้
มีโอกาสใกล้ชิดแน่นอนครับผมก็ขึ้นชื่อว่า fan con นะว่าเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่จัดสำหรับแฟนๆอยู่แล้วครับ
อย่างแฟนคอนครั้งนี้ที่แจ็คกี้ลงทุนทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยปะ
ครับ โอ้โหทุกขั้นตอนจริงๆครับ
ถ้ามีเวลาเหรอ
ตั้งแต่ ก็มีเวลาเลยครับถึงได้มาขนาดนี้
โอเค
อันนี้ก็เลือกเอง สีนี้ก็เลือกเอง
ตัวเอง
ทำเองหมดเลยครับ
เราลง detail รายละเอียดหมดเลยทั้งทุกขั้นตอนของงาน
detail ทุก detail จริงๆครับผม
งั้นพี่ต้องถามเรื่อง line up เพลงที่จะเลือกมาโชว์ในวันนี้แล้วล่ะครับเพราะเป็น
ครับ
fan con นะเพลงทั้งหมดที่เราจะได้ฟังจากแจ็คกี้มียังไงบ้างครับ
ครับ มีหลายสิบเพลงเลยครับ
อืม
ใช่ ก็จริงๆมีอ่าเพลงของตัวเองเนาะ อี พี ศูนย์หนึ่ง มวยพาวันนี้จะได้ฟังแบบว่าเป็น full performance ของแจ็คกี้กับวงดนตรีของแจ็คกี้เลย แล้วก็จะมีการ arrange อะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ฟังได้สนุกกัน แล้วก็มีเพลงพิเศษที่แจ็คกี้เลือกมาร้องด้วยในวันนี้ เป็นเพลงที่คิดว่าใครหลายๆคนน่าจะอยากฟังครับผม แล้วก็มีเพลงกับ guest อ่าที่เรามีแอบ
อ่า
spoil ไปบ้างว่าเอ๊ะจะมีใครมานะอะไรเงี้ยซึ่งห้อง guest อยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าหันกล้องไปนะครับให้โชว์เริ่มก่อนดีกว่า
คือคือสามารถหันกล้องไปนี่เห็นชื่อหมดเลยนะเออ
เห็นเลยชัดเจนนั่นแหละครับ
เท่าที่เห็นนี่ที่เดินผ่านที่เห็นนี่ก็โอ้เซอร์ไพรส์นะคุณเออ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ กว่าจะรวมมาได้อะเนาะเฮ้ย
อ่า
spoil หรือเปล่า
อ่า
รอดูในโชว์รอดูในโชว์
เออ
ไอ้จริงๆเวลาตอนตอนดิวดิวแขกรับเชิญนี่บอกเขายังไงฮะว่าชวนมางานของแจ็คกี้เนี่ย
เออ ก็ขอครับขอร้องให้มาแบบว่าร่วมมาเป็น
จริงเหรอบางรายชื่อนี่ไม่น่าจะขอร้องได้ง่ายๆนะ
ขอร้องอ่ะขอร้องต้องขอร้องเลยแหละเพราะว่าคิวแต่ละคนนี่ยากมากๆอะไรเงี้ยกว่าจะแบบนัดมาได้อะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้รอดู Special Show Special อุ๊ยขอโทษครับ Special Performance ครับผมที่ที่จะโชว์กับ guest ด้วยครับ
แสดงว่าแจ็คกี้ที่ทุ่มทำมากเลยถ้าเกิดมันมี special แต่ต้องมีความพิเศษมากแน่เลยสำหรับ performance ครั้งนี้ของแจ็คกี้
พิเศษสุดๆแน่นอนครับ
ในเรื่องของ production ก็ยังได้พี่วุฒิมาช่วยทำให้อีก
ใช่ครับใน part ของ Production ได้ Phonologue มาช่วยดู Production ทั้งหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น part ของเอ่อ show director ก็ได้พี่วุฒิมาช่วยครับผมแล้วก็ในส่วนของแสงสีเสียงเวทีทั้งหมดก็ Phonologue ก็เป็นคนช่วยจัดการให้ก็ขึ้นชื่อว่า Phonologue อยู่แล้วก็ต้องอลังการแน่นอนอยู่แล้วครับ
ความหมายของ fan con ครั้งนี้ที่แบบแจ็คกี้อยากสื่อสารไปถึงแฟนๆคือเรื่องอะไร
แฟนคอนครั้งนี้
อืมเพราะมันเป็นแฟน
นี่ก็
fan con แรก
ครับ
ความตั้งใจที่เราใส่เข้าไปเยอะมาก guest เอยอะไรเอยทุกอย่างดูเราดูเต็มที่มากอะแต่สิ่งที่เราอยากให้กับแฟนๆมันคืออะไรอะ
สุดๆเลยครับ สิ่งที่อยากให้กับแฟนๆเลยใช่ไหมก็คืออยากให้เป็นเหมือนของขวัญนะอยากให้เป็นเหมือนแบบให้งานครั้งนี้เป็นงานที่ตอบแทนสิ่งที่เขาให้ผมมาตลอดสิ่งที่เขาทำให้ผมแบบว่ามีแรงอยากจะทำเพลงอยากจะทำงานอยากจะสร้างผลงานดีๆในวงการนี้
อืม
ต่อไปอะไรเงี้ยก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะทำให้ผมได้มีความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆในการทำงานในอนาคตแล้วก็น่าจะทำให้แฟนๆหลายๆคน คิดว่าน่าจะ หลงรักผมมากขึ้นมั้ง
เออ
เออ
เพราะจริงๆช่วงเวลาที่ผ่านมาปีสองปีที่ผ่านมาคือแจ็คกี้ก็คือแบบเหมือนแบบ ก้าวก้าวไปอีก step หนึ่งอยากให้เขาเห็นด้วยหรือเปล่าว่าเออตอนเนี้ย step เราอยู่
อยากให้เขาเห็นด้วยครับผมก็
อืม
จริงๆ จากวันนั้นวันที่พี่ๆมา press คอนเสิร์ตผ่านมาหนึ่งปีแล้วเนาะ
เออ
หนึ่งปีนิดๆแล้ว บริษัทของผมจัดคอนเสิร์ตได้นะครับ
อ่า
เอออันนี้เป็นก้าวใหญ่ของบริษัทผมเลย OTH Entertainment ก็จริงๆรู้สึกว่าโชคดีที่มีแฟนๆทุกคนอยู่ข้างๆ เพราะว่ามันเหมือนเขาได้เดินทางกับเราได้เติบโตไปพร้อมกับเรา ได้เห็นเราพัฒนา เขาก็มีการแบบว่าติชมเราบ้างมีการแบบว่าวิจารณ์บ้างแต่ว่าแจ็คกี้ก็ชอบมากๆที่แบบว่าทุกคนแบบว่าเต็มใจที่จะเอ่อ feedback สิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีให้แจ็คกี้ฟัง เพราะว่าแจ็คกี้เชื่อว่าทุกคนแบบว่า เอ่อเต็มใจที่จะ แสดงความคิดเห็น แล้วก็กี้คิดว่าทุกคนน่าจะ ให้กี้โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรครับ
งั้นแสดงเส้นทางเดินของแจ็คกี้บนเส้นทางนี้มันชัดเจนมากขึ้น
ชัดเจนมากขึ้นสุดๆเลยครับ
อ่า
วันนี้ก็น่าจะเป็น วันที่ อ่าความเป็นศิลปินเดี่ยวผมน่าจะ ชัดสุดๆครับ
เพราะอย่างที่แจ็คกี้บอกว่าช่วงหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเราก็รับสายมาเยอะเนาะอันนี้เหมือนเป็นการบอกหรือเปล่าว่าช่วงปีที่ผ่านมาเราเราทำอะไรที่มันเป็นภาพชัดเจนมากขึ้น
ครับ
คือเหมือนหมายถึงว่าก่อนก่อนหน้านี้คือขอโทษที่ถามคำถามยากคือก่อนหน้านี้หนึ่งปีปีกว่าที่
เหมือนว่ามัน
ครับ
แจ็คกี้บอกคือเหมือนเราก็โดนกระแสวิจารณ์ว่าเอ้ยยังไงจะ
ใช่
ไปยังไงต่อแต่พอแฟนคอนครั้งเนี้ยสิ่งที่เราทำก็เหมือนให้เขาเห็นว่าหนึ่ง
จะไปยังไงต่อ
เรา
ปีที่เออเราโตขึ้นนะ
เออเราทำอะไรมาบ้างในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
เราไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่แบบเปิดค่ายมาแล้วก็จบกับการเป็นเออเราเป็นศิลปินนะ
ขอบคุณที่เล่าให้แจ็คกี้นะครับ
ถูกปะ
<laughs> ใช่ก็ไม่ใช่แค่การเปิดค่ายมาดูแลตัวเอง แต่มันคือการพัฒนาทุกๆอย่าง เป็นมันคืออีกก้าวหนึ่งของการทำงานในวงการนี้ครับผมมันมันเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นอีกจุดเริ่มต้นหนึ่งที่คิดว่าน่าจะพาผมไปสู่ความฝันใหญ่ๆได้ครับ
อืม จากวันนี้เราจะเห็นอะไรกับในตัวแจ็คกี้
วันนี้ครับ
จากวันนี้ไปแล้วเราจะเห็นอะไรในตัวแจ็คกี้
ผมว่าพี่น่าจะรู้จักผมมากขึ้น
เออ
แล้วก็น่าจะเอิ่ม ได้ น่าจะได้รู้ว่า ผมเป็นคนรักงานมากครับ ผม I love my job ครับ
เออเอาเอาอย่างนี้ง่ายๆคือในครั้งเนี้ยสิ่งที่จะได้เห็นคือลบคำสบประมาทที่ก่อนหน้านี้คนจะบอกว่าเฮ้ยเราอายุน้อยมาเปิดค่ายเองจะทำได้ดีแค่ไหนแฟนคอนครั้งนี้ก็จะได้เห็น
ก็จะได้เห็นแต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังครับผมว่าทุกคนจะคิดยังไง แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
อืม อืม
ก็ถ้าเราทำได้ดี มันก็จะเป็นผลงานที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ
อื แต่เท่าที่ run through sound check โอเคใช่ไหมคะ
โอเคสุดๆเลยครับ
เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็มูเตลูมาด้วย
อ่า
ลงมาไหว้ข้างล่างก่อนเอาเอาให้ครบทั้งหมดเลยแล้วก็
เออ
จริงมันมันจำเป็นจริงๆแค่นิดเดียวมันก็จะ
จริงเหรอ
perfect แหละ
อ่า
จริงเหรอจริงเหรอเอาจริงเหรอ
จริงๆมูสิครับ
มูจริงเหรอ ทำอะไรอ่ะ
ก็ไปไหว้พระพิฆเนศกันครับข้างล่าง
อ่า
แปลว่าแจ็คกี้กังวลเหมือนกันเนาะ
นิดนึงครับ
ที่ที่พึ่งทางใจเนาะ
ที่พึ่งทางใจเราทำให้เราแบบ
เออ
ฮึบเออ พอทำได้ ได้
ซึ่งโดยปกติทำปะ
ทำสิครับพี่ก็ทำผมรู้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อโดยปกติ ไม่ทำค่ะเขาไม่รู้ค่ะไม่เอา
โอเคนะ
อ่ะให้ฝากแฟน
ไปฝากหน่อยครับสำหรับผลงาน
ครับฝากด้วยนะครับผมแฟนคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของแจ็คกี้นะครับ The Sense of Feeling Presented by
นี่อะไรมา
ๆอะไรอ่ะ
ครับผมก็
ทำไมไม่โชว์ตั้งแต่แรก
เซอร์ไพรส์ไง
อ่า
ครับผมก็เป็นแฟนคอนที่ จัดมาเพื่อขอบคุณทุกๆคนนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ น่าจะได้เห็นกันในโซเชียลมีเดียต่างๆ ทุกคนน่าจะถ่ายลงยังไงก็ฝากดูฝากแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้แจ็คกี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ติดตามแจ็คกี้ต่อได้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ติดตามได้ที่ไหนนะคะ
ติดตามได้ที่ Channel Official ของแจ็คกี้เลยครับผมแจ็คกี้จักรินแล้วก็
งานเร็วๆนี้จะมี
ติดตามได้ทาง เพจบริษัทแจ็คกี้ครับผม OTH Entertainment ฝากด้วยนะครับ
งานเร็วนี้จะมีอะไรบ้างแจ็คกี้
ผลงานเร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ก็ตอนนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ครับผม เป็นเพลงใน อี พี ศูนย์สอง How I Feel ครับผมก็ มีประมาณนี้แหละครับ ส่วนงานแสดงก็ต้องรอติดตามครับผม
แต่ว่าเพลงผลงานที่จะออกซิงเกิลที่ออกนี่ก็ภายในปีนี้เนอะ
ภายในปีนี้ครับ
จะได้ฟังกัน
ได้ฟังกันแน่นอน
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ